สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฝนเรน Channel นะคะ วันนี้ครูฝนจะมาสอนประโยคเกี่ยวกับการถามตอบสีที่ชอบนะคะ Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm going to be teaching you how to question and answer about color. What color do you like? Okay, let's get started. Before we started, I would like to say thank you everyone watch this video. Thank you so much for support me. Your support is really important. ค่ะวันนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนเกี่ยวกับประโยคที่ใช้ในการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องสีค่ะ เพราะว่าเป็นประโยค basic พื้นฐานมากๆเลย แล้วก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคนึงก่อนที่เราจะเรียนรู้ประโยคถามตอบเกี่ยวกับสีนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสีก่อนนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสีต่างๆเลยค่ะ สีแรกนะคะ green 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 คือสีเขียวค่ะ yellow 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 คือสีเหลือง white white black black blue blue light blue light blue brown brown gray gray purple purple pink pink คำศัพท์ที่ครูฝนกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นสีคำศัพท์พื้นฐาน ซึ่งคำศัพท์เกี่ยวกับสีเนี่ยคือมีเยอะมากๆเลย เพราะว่าสีเนี่ยมันจะมีหลายเฉดใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูฝนจะเปิดเว็บไซต์หนึ่งให้ดู ซึ่งเว็บไซต์นี้นะคะ มีชื่อว่า Kajabi Kajabi เนี่ยสีในเว็บไซต์เนี้ยที่จะเปิดให้ดูเนี่ยจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับสีหลายเฉดมากๆซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวครูฝนเปิดให้ดูแล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคำศัพท์เกี่ยวกับสีต่างๆ เพราะว่าสีเนี่ยมันมีหลายร้อยเฉดมากเลย เดี๋ยวครูฝนจะแชร์ลิงก์นี้นะคะ ลงใน description box แล้วก็ในแฟนเพจฝนเรียน English นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวครูฝนเปิดให้ดูว่าในเว็บไซต์เนี่ยมันมีเฉดสีแล้วก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับสีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ โอเค งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อทุกคนกดลิงก์แล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาว่ารู้จักชื่อทั้ง 220 เฉดสีในภาษาอังกฤษ ชื่อของแต่ละโทนก็เพราะพริ้งทั้งนั้นนะคะ ซึ่งในเว็บไซต์เนี้ยเขาก็จะมีโทนสีต่างๆมาให้ อย่างเช่นโทนสีดำก็จะมี black มี ebony มี crown มี charcoal มี ink มี oil มี shoot มี jade โอ้โห มีหลายสีมากๆ มีโชก็มี ต่อไป ชื่อของเฉดสีในโทนสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็จะมี blue มี sky มี navy indigo นะคะ มี ocean ด้วย มี berry มี stone มีpeacock Sky ก็มี โอ้โหนะคะ ซึ่งชื่อสีเนี่ย มันก็จะ ต่างชื่อสีก็จะต่างโทนไปเรื่อยนะคะ ต่อไปชื่อ สีในโทนสีน้ำตาล มี brown มี coffee มี mocha มี peanut มีคาราเมลด้วย โทนสีเขียวค่ะ มี green มี olive มี fern มี lime mint มี crocodile ด้วย มี seaweed seaweed ก็คือสีสาหร่ายทะเลนั่นแหละ ต่อไปโทนสีเทา โทนสีเทา มี gray มี shadow มี iron มี silver มี cloud มี smoke มี ash ash ก็คือสีขี้เถ้านะคะ มี fog มี coin มี fossil สีส้ม สีส้มก็จะมี orange marigold marigold fire มี carrot cantaloupe ด้วยนะคะ มี honey มี bronze tiger fire ต่อไปโทนสีชมพูน่ารัก มี pink rose punch peach coral rosewood hot pink hot pink ก็จะเป็นสีชมพูแบบสว่างๆเลย ต่อไปโทนสีม่วงนะคะ สีม่วงคือ purple กับ violet เห็นไหมคะ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัย สีคำศัพท์สีม่วงที่เป็น purple กับ violet purple ก็คือจะโทนสีที่สว่างกว่า ส่วน violet ก็จะมืดกว่านะคะ สีม่วงมี jam ด้วย มี orchid มี wine iris ก็มี mulberry ก็มีนะคะ ต่อไป สีโทนสีแทน เฉดสีในโทนสีแทนนะคะ มี tan มี beige มี mackerel มี oat มี oyster มี sand dollar นะคะ อุ้ยสีน่ารักเนาะ sand dollar buttermilk ต่อไปโทนสีแดงค่ะ โทนสีแดงก็จะมี red สีแดงเลย cherry rose jam ruby brick apple candy lipstick blood blood คือสีเลือด berry นะคะ berry โทนสีขาว ขนาดสีขาวยังมีหลายโทนเลยอะ white snow ivory cream eggshell cotton salt daisy rice powder coconut bone linen โอ้โห แค่สีขาวยังมีหลายโทนเลยนะคะ นี่แหละ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจ เฉดสีคำศัพท์เฉดสีต่างๆ คือสามารถเข้ามาดูในเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเข้ารูปประโยคกันเลยนะคะ ประโยคที่ใช้ในการถามตอบเกี่ยวกับสีคือ What color do you like? What color do you like? นะคะ ก็คือคุณชอบสีอะไร เวลาตอบตอบว่า I like ตามด้วยสีที่เราชอบ I like ตามด้วยสีที่เราชอบ หรือถ้าสีนั้นเราชอบมากๆ เราก็สามารถตอบได้ว่า I love ค่ะ อย่างเช่นคุณครูชอบสีเหลืองใช่ไหมคุณครูก็จะบอกว่า I love yellow. I love yellow หรือ I like yellow นะคะ ซึ่งคำว่า like กับ love เนี่ย ถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s ด้วยนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่า Lucy loves green. Lucy likes green นะคะ เราต้องเติม s หลังคำว่า like กับ love ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็น My father loves black. My father loves black หรือ My father likes black. My father likes black นะคะ หรืออีกในคำตอบหนึ่งก็คือถ้าเราไม่ชอบสีสีไหนใช่ไหม เราก็จะใช้คำว่า don't like. Don't like นะคะ อย่างเช่น ไม่ชอบสีน้ำเงิน I don't like blue. I don't like blue นะคะ แต่ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ เราจะบอกว่า doesn't อ่ะ อย่างเช่น my father พ่อไม่ชอบสีแดงแล้วกัน อ่ะ พ่อไม่ชอบสีแดงว่า My father doesn't like red ซึ่งคำว่า like ในที่นี้จะไม่ต้องเติม s เพราะว่า doesn't มันเป็นรูปปฏิเสธของเอกพจน์อยู่แล้วนะคะ My father doesn't like red นะคะ My mom doesn't like yellow. My mom doesn't like yellow. อีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามเกี่ยวกับสีที่ชื่นชอบคือ What is your favorite color? What is your favorite color? ก็คือสีที่คุณชื่นชอบคือสีอะไร เวลาตอบก็ต้องเป็น My favorite color is My favorite color is นักเรียนชอบสีเขียว นักเรียนก็บอกว่า My favorite color is green. My favorite color is blue. My favorite color is white. My favorite color is black ก็คือเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตามสีที่เราชอบ เพราะว่าสีนี้มันก็เป็นความชอบส่วนบุคคลค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนรูปประโยคนะคะ ถามตอบเกี่ยวกับสีที่ชอบนะ What color do you like? What color do you like? นะคะ เวลาตอบเราตอบว่า I like ตามด้วยสีที่เราชอบ I like green. I like yellow. I like pink.
แต่ถ้าเราชอบมากๆ เราสามารถเปลี่ยนเป็นคำว่า love ได้นะคะ I love yellow. I love white. I love black. แต่ในกรณีที่เราไม่ชอบสีนู้นสีนี้ I don't like white. I don't like white. I don't like yellow. I don't like yellow นะคะ ส่วนอีกประโยคนึงก็คือ What is your favorite color? What is your favorite color? What's your favorite color นั่นเอง ก็คือสีที่คุณชื่นชอบคือสีอะไร เวลาตอบเราตอบได้ว่า My favorite color is ตามด้วยสีที่เราชอบอย่างเช่น My favorite color is yellow. My favorite color is white. My favorite color is pink, etc. นะคะ ก็แล้วแต่ตามความชอบส่วนบุคคล นักเรียนของครูฝนหรือเพื่อนๆที่ดูวิดีโอคลิปนี้นะคะ ชอบสีไหน ไม่ชอบสีไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ด้านล่างอยากรู้ว่าเอ้ยทุกคนชอบสีไหนไม่ชอบสีไหนบ้างนะคะ ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์แฟนเพจฝนเรน English แล้วก็ YouTube ช่องฝนเรน Channel ให้ด้วยนะคะ Like and Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอคลิปนี้จนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย